สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile วันนี้ครับจะมาบอกกล่าวเล่าสเปคนะครับกำลังจะมีมือถือเปิดตัวใหม่นะจากค่าย realme ก็จะเป็นรุ่น Realme C หกสาม นะครับ ปีที่แล้วก็จะเป็น Realme C ห้าสาม ที่เปิดตัวขึ้นมา ปีนี้ก็จะเป็น Realme C หกสาม ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ยังไม่มีเครื่องจริงนะ แต่จะมาบอกกล่าวเล่าสเปคจุดเด่นต่างๆ รวมถึงราคาโดยประมาณนะครับ ก่อนการเปิดตัวที่เมืองไทยนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาแกะกล่องดูของแถม ก็ยังไม่ใช่ข้อมูลที่วางขายในประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของแถมภายในกล่องนะครับ มีหัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ สาย ยู เอส บี Type C เคสใส แล้วก็เข็มจิ้มซิม หน้าจอติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นพวกคู่มือและก็ใบรับประกัน มาดูรูปร่างขนาดและก็น้ำหนัก ในเรื่องความหรูหราความสวยงาม รูปทรงมันจะคล้ายคลึงกับเจ้า Realme C ห้าสาม ของปีที่แล้วนะ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พวกบอดี้ ดูจากสีครับก็จะออกสีน้ำเงินออกสีกรมท่า ก็จะเป็นลวดลายหนัง ก็ดูสวยขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ส่วนอีกสีครับก็จะเป็นสีเขียว ดูเงาๆครับ คล้ายคลึงกับน้ำทะเลสำหรับเจ้า Realme C หกสาม ครับ บางเพียง เจ็ดจุดเจ็ดสี่ มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นมือถือที่จอใหญ่และก็บางเบานะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูทางด้านน้ำหนัก น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับ สีเขียวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ส่วนสีกรมท่าลายหนังนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ต่อมาครับมาดูทางด้านหน้าจอแสดงผลสำหรับเจ้า Realme C หกสาม หน้าจอยังเป็นติ่งหยดน้ำแบบเดิมๆ ชนิดหน้าจอครับเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ทางด้านความละเอียดหน้าจอครับจะอยู่ที่ เอช ดี Plus ยังไม่ถึงกับ Full เอช ดี Plus นะครับ ค่าความหนาแน่นของพิกเซลก็จะประมาณ สองร้อยหกสิบ พี พี ไอ ทางด้าน Refresh Rate หน้าจอครับสามารถปรับตั้งค่าได้สูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทางด้านความสว่างของหน้าจอครับสามารถปรับตั้งค่าได้สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นิต นิตก็จะเป็นค่าความสว่างของหน้าจอครับยิ่งสูงก็ยิ่งดี เมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้ง จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับสำหรับเจ้า Realme C หกสาม นะครับ ยังสามารถทัชสกรีนได้ในขณะที่หน้าจอเปียกมีหยดน้ำต่างๆ โดยไม่ต้องเช็ดหน้าจอให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะสัมผัส ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูทางด้านระบบปฏิบัติการนะครับสำหรับเจ้า Realme C หกสาม รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ต่อมาครับมาดูทางด้านหน่วยประมวลผล ซี พี ยู ของรุ่นนี้ครับจะใช้เป็นตัว Unisoc ที หกหนึ่งสอง จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด ซี พี ยู ครับใช้เป็นตัวเดียวกันกับ Realme C ห้าสาม ของปีที่แล้วเลยครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง มาดูจุดเด่นเลยนะครับ ทางด้านหน่วยความจำ แรมให้มาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะครับ สามารถปรับตั้งค่าการขยายแรมได้อีกหนึ่งเท่าตัว หรือว่า แปด กิกะไบต์ ทางด้านรอมครับให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้ครับ หรือว่า เอส ดี card อยู่ที่ สอง เทราไบต์สูงสุดนะครับ ในการวางจำหน่ายอาจจะมีแรมให้เลือกนะครับ เริ่มต้นที่ หก กิกะไบต์ วางขายในราคาที่ถูกลง แต่ที่แน่ๆครับ รุ่นแรม แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เข้าไทยแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาครับมาดูสเปคกล้องถ่ายรูปสำหรับเจ้า Realme C หกสาม กล้องหลังนะครับจะมีอยู่ สอง เลน เลนตัวหลักครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด อีกเลนครับเรียกง่ายๆเลยก็คือ เอ ไอ เลนช่วยในการประมวลผลรูปภาพต่างๆ รวมถึงวงกลมอีกวงหนึ่งครับก็จะเป็นแฟลชแบบ แอล อี ดี ในส่วนของกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ค่า เอฟ สองจุดศูนย์ ในส่วนของงานวิดีโอจากกล้องหลังนะครับไม่มีการสั่น ถ่ายได้สูงสุดความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ในส่วนของกล้องหน้านะครับ งานวิดีโอถ่ายได้สูงสุดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ตรงนี้ครับยังไม่ใช่ Full เอช ดี นะครับสำหรับงานวิดีโอจากกล้องหน้า มาดูทางด้านจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือ ระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จเร็วครับสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ ก็เรียกได้ว่าครับเป็นมือถือที่ราคาประหยัดนะแต่ให้ fast charge มาสำหรับรุ่นนี้ มาดูทางด้านจุดเด่นอื่นๆนะครับสำหรับเจ้า Realme C หกสาม ครับมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นคือ ไอ พี ห้าสี่ เรียกง่ายๆครับสามารถกันละอองน้ำละอองฝนได้ชั่วคราว ไม่สามารถจมน้ำได้นะครับตรงนี้ ส่วนด้านล่างของเครื่องครับยังมีหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มีช่องไมโครโฟนนะครับ ลำโพงจะเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่ด้านล่างตัวเดียว สำหรับเจ้า Realme C หกสาม สามารถใส่ได้ สอง ซิมการ์ด รองรับการใช้งานสูงสุดครับแค่ สี่จี นะครับ ยังไม่รองรับเครือข่าย ห้าจี ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ สำหรับเจ้า Realme C หกสาม ยังมีท่าทางการปัดนะครับ โดยการวางมือไว้ที่กล้องหน้าระยะ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร เป็นการควบคุมแบบไม่ต้องสัมผัสนะครับ ปัดขึ้นปัดลง ปัดดูวิดีโอสั้นนะครับ โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ นวัตกรรมใหม่ ส่วนเจ้า Realme C หกสาม นะครับ ยังมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งอยู่ด้านข้างอยู่แล้วนะครับ ปุ่มเร่งเสียงลดเสียง และก็ปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ส่วนปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ยังสามารถปรับตั้งค่าให้เปิดไฟฉาย ปิดเสียง กล้อง เพลง ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นลูกเล่นใหม่ๆ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ครับภายในเครื่องเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Realme C หกสาม การโทรลดเสียงรบกวน เอ ไอ ก็จะมี เอ ไอ ครับคอยช่วยลดเสียงรบกวน อย่างเช่นว่าเราไปยืนคุยอยู่ข้างถนนใกล้เครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ การสนทนาครับจะทำได้ดีขึ้น ได้ยินเสียงชัดยิ่งขึ้นนะครับ ลดเสียงรบกวนจากภายนอก ในส่วนของมินิแคปซูล สองจุดศูนย์ นะครับ ยังใส่มาสำหรับรุ่นนี้ ก็จะเป็นสถานะการแจ้งเตือนนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะหมดที่บริเวณกล้องหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของลำโพงนะครับ สามารถปรับตั้งค่าเร่งเสียงนะครับ เรียกง่ายๆเลย สูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลำโพงที่ให้มาครับยังเป็นลำโพงเดียว และก็สุดท้ายนี้ครับมาดูในส่วนของราคา รุ่นแรมแปดจิก ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ ราคาน่าจะประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับ กรณีมีรุ่นแรมหกจิก ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็รอวันเปิดตัววางจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีเครื่องเข้ามาแอดมินจะมารีวิวแกะกล่องลองเล่นลองทดสอบให้ดูอีกทีนึง ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม